ด้วยความห่วงใยพร้อมกับมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ทำการรักษาและโปรดให้ส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลพระปกเกล้าโรงพยาบาลรามาธิบดีและโรงพยาบาลศิริราชยังความปลาบปลื้มแก่ผู้ป่วยเป็นอย่างมากพร้อมกันนี้โปรดให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดจันทบุรีมาตรวจรักษาโรคและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงซึ่งส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องเห็บในสุนัขทำให้เกิดโรคผิวหนังอักเสบและพยาธิเม็ดเลือดรักษาโดยให้ยาพ่นกำจัดเห็บบนตัวสุนัขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับให้ยาปฏิชีวนะรักษาโรคผิวหนังอักเสบและพยาธิเม็ดเลือด
สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากเห็น ชาวพอสวทุกคนทำมากๆคือขอให้ทุกคน ยึดมั่น ใน พระบรมราโชวาท ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม ที่ว่าให้ถือ เรื่องผลประโยชน์ของส่วนรวม มาเป็นที่หนึ่ง และผลประโยชน์ส่วนตน มาเป็นรอง ขอให้ทุกคน มีจริยธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ไม่ได้หมายความเฉพาะแพทย์หมายถึงทุกอาชีพ ทุกคน ต้องมีคุณธรรม มีจริยธรรม และต้อง มีความเมตตา กรุณา มุทิตา จน อุเบกขา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานพระวโรกาสให้ประธานคณะกรรมการสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเฝ้า วันนี้เวลา 15:52 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประธานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรประธานคณะกรรมการสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนำคณะกรรมการสเปเชียลโอลิมปิกแห่งประเทศไทยผู้ฝึกสอนและนักกีฬาเฝ้ารับประทานไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันสเปเชียลโอลิมปิกซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-23 สิงหาคมพุทธศักราช 2557 ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงเป็นประธานงานประมูลผลงานฝีพระหัตถ์ เวลา 18:04 น.เสด็จไปยังพระที่นั่งเทวราชสภารมพระราชวังพญาไทเขตราชเทวีโอกาสนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จในการนี้ด้วยทรงเป็นประธานงานประมูลผลงานฝีพระหัตถ์ซึ่งมูลนิธินภาในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาจัดขึ้นโดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาประธานงานฝีพระหัตถ์12 ผลงานได้แก่โต๊ะและแจกันเดคูพาจฝีพระหัตถ์ประติมากรรมงานไม้ฝีพระหัตถ์เกื้อหนุนเติมเต็มสมดุลงานเซรามิกฝีพระหัตถ์แชร์แชร์01 02 03 ผลงานเทียนหอมฝีพระหัตถ์หนึ่งเดียวนำทางต่อยอดและประติมากรรมม้าหล่อเรซินฝีพระหัตถ์สำหรับจัดประมูลภายในงานพร้อมทั้งจัดแสดงนิทรรศการกระบวนการทำชิ้นงานฝีพระหัตถ์ในแต่ละชิ้นรวมถึงแนวคิดในการออกแบบอีกด้วยโดยนำรายได้จากการจัดงานถวายสมทบทุนมูลนิธินภาในพระดำริเพื่อนำไปพัฒนาและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสัง